สวัสดีครับที่นี่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 2566 นะ 49 วันของการเลี้ยงปลานิล ปลาดุก และก็ปลาบึกในบ่อพลาสติกขนาด 3 คูณ 7 คูณ 1.4 เมตรนะครับ วันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งวันนะครับ และเป็นวันน่าจะวันสุดท้ายแล้วล่ะที่มรสุม ร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ พรุ่งนี้ฝนก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงโน่นแหละวันที่ 12 นะครับ ปริมาณฝนจะลดลงนะครับ พื้นที่ไหนที่น้ำท่าท่วมก็คงจะได้เก็บกวาดแล้วแหละ <laughs> นะครับ ฝนลดลงแล้ว น้ำก็คงจะลดลงตามนะครับ แล้วก็ดูอีกว่าจะมาอีกเมื่อไหร่ฝนนะครับ ตามพยากรณ์อากาศเขาก็ว่าหลังกลางๆเดือนฝนหนักก็จะมาอีกนะฮะ ร่องมรสุมก็จะพาดผ่าน สำหรับพายุขนุนไม่เข้าไทยนะครับพายุนี้อยู่ที่ไทเปอยู่ตอนนี้ ตอนแรกว่าจะเข้าจีนแต่มันเลี้ยวไม่เข้ามันขึ้นไปประเทศญี่ปุ่นนะครับฝนจะไปตกประเทศญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่มีฝนที่ประเทศไทย เพราะว่าร่องมรสุมมันจะดีดขึ้นไปข้างบนนะฮะเพราะว่าพายุมันเลิกดึงให้เราแล้ว <coughs> สำหรับบ้านสวนก็เสียวๆ <laughs> เสียวว่าถ้าฝนตกมาอีกกลัวน้ำมันจะล้นนะครับ เพราะว่ามันมีปลานิลตัวใหญ่ส่วนหนึ่งอยู่ข้างล่างนะยังไม่เก็บ <laughs> ก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าหากว่ามีข่าวว่าฝนจะตกหนักมาอีกก็คงจะต้องลงแหแล้วก็เอามาไว้พักไว้ข้างบนนี้นะครับ ไว้กับปลาพวกนี้แหละนะ เอา <coughs> ก็ 49 วันแล้วนะครับของการเลี้ยง ที่เห็นก็ปลาดุกนะครับดุกทั้งนั้นนะ สภาพก็พอที่จะเอาไปทอดกรอบได้แล้วนะ ตอนนี้ปลาบึกอยู่ไหนเนาะเอาเม็ดใหญ่ให้นะครับปลาบึกน่าจะกินเม็ดใหญ่แล้วเมื่อกี้เห็นปากไหมโน่นโน่นนี่แวบแวบ วันนี้ก็ให้อาหารเฉพาะ รอบเย็นนะครับ รอบเย็น ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะให้ตอนเที่ยงรอบหนึ่งแล้วก็ ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็ปลาบึกนะ ตัวเลื่อมๆลองให้อาหารใกล้ๆดิมันจะโผล่มาไหม มาไหมนั่นนั่นนั่น นั่นแหละ นี่ครับนี่ เห็นไหม นี่นี่ไปแล้ว ตัวโตนะครับ เลี้ยงมา49วันเนี่ยตัวโตอย่างเห็นได้ชัดเลยสำหรับปลาบึกนะ ก็อย่างที่บอกแสดงว่าเราสามารถที่จะเลี้ยง ปลาบึกในบ่อพลาสติกได้นะครับ ตัวโตด้วยนะ แล้วกินอาหารก็เก่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะ ที่บอกว่ามีปลาตัวโตอยู่นะ ที่กลัวเวลาฝนตกมันจะไปนะครับ ฝนตกแล้วน้ำท่วมมันก็จะ ออกไปผจญภัย แล้วก็จะไปติด มอง <laughs> ติดตาข่าย ของเพื่อนบ้านนะครับเพราะเพื่อนบ้านเขาก็จะรู้ว่าผมเลี้ยงปลาไว้นะ พอน้ำมาเขาก็จะ มาเต็ม หน้าบ้าน <laughs> เพื่อมาดักปลา ปลาที่มันมาจากไหนไม่รู้นะฮะ โอเค มาดูกัน ปลานิลนะครับ ถ้าฝนมาเยอะๆก็ต้องเอาแหมาหว่านแล้วล่ะ เอาไป เก็บไว้ข้างบน นี่ก็สภาพบรรยากาศ ที่หน้าบ้านนะครับ เป็นท้องไร่ท้องนานะ เป็นของเพื่อนบ้าน ไม่ใช่ของผม <laughs> อ๋อ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้บันทึกการเลี้ยงปลาในวันที่ 49 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมกันนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกการเลี้ยงปลาในแต่ละวันนะครับ ว่าปลามันเป็นยังไง ตัวโตขนาดไหนนะครับ เผื่อเอาไปประยุกต์ใช้ ประยุกต์เลี้ยงนะครับ สำหรับผู้ที่มีพื้นที่เล็กๆนะครับ อยากจะเลี้ยงปลาไว้ดู เลี้ยงปลาไว้กินเองนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบการบันทึกไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ